หาวันล่าวันพีซนะครับทุกคน ตาดาดาตาตาตาดาตาก็เอาเรือชิบอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูฟาร์มดีๆเพื่อน
อย่ามายุ่งกับกูอ้าวเหี้ยล่วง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 อ้าโดดโดด เยี่ยม อะไรจานหนาดเท่ากูเนี่ยโอ้โห เอาค้างแป้นพิมพ์ ค้าง <laughs> เหี้ยมันเดินถอยหลังเฉยเอาไอ้กู สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ว่าเกม Blox Fruits ไม่ใช่ดิเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับบ๊อบบี้นะครับนี่บ๊อบบี้ลาซี่นะครับโอเคเป็นตัวละครที่หล่อเหลาอาการนะครับเราจะมาล่า เขาเรียกว่าอะไรล่าวันพีซครับตามล่าวันพีซด้วยกันนะครับ มา ตอนนี้หล่อเลยครับตอนนี้เรามีผลปิกะปิกะอยู่นะครับนี่เท่จัดนะครับโอเคนี่เราเวล42แล้วเราต้องไปประมาณเกาะอะไรวะที่มันมีลิงอ่ะใช่มันมีกอริลลาลิงไงจำไม่ได้เฮ้ย คนว่ะเฮ้ยคน อุ้ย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 มันเปิดกูแล้วมันเปิดแล้วอะไร นี่โอ้โหไม่รู้สึกสะทกสะท้านแล้วมั้ง แบ็คโฮเฮ้ยแบ็คโฮ อ้อมก่อนอ้อมก่อน เฮึบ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  เฮึบเฮึบไปไหนไอ้หนูหนูไปไหน ตายซะ อุ้ยปิวเปล่าปิวเปล่า มาดิครับมาดิครับน้องเอ้ามันไม่ทำอะไรผมวะ อ่ะเราก็ได้ไปได้เวลาไปแล้วครับ มาวันนี้เราจะไปนู่นเกาะข้างหน้านะครับทุกคนเห็นปะนู่นเกาะข้างหน้าอยู่นู่นนะครับไม่ใช่ดิเฮ้ยนี่เกาะอยู่นี่เกาะลิงนะครับเราจะไปเกาะลิงก่อนนะครับตอนนี้เราต้องการเรือนะครับ เอาพี่ครับขอเรือเฮ้ยไม่ต้องใช้เรือก็ได้นี่หว่าเรามีพลัง เรามีพลังผลปีศาจอยู่นี่ไง เรามีพลังอยู่นะครับ ไป ถึงเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสู้กันแล้วมันสู้โอ้ยเดินชมจันทร์ว่ะ เดินชมจันทร์ว่ะเฮ้ยดูดิลองส่องดิส่องแต่ไกลดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหไฟไฟไฟ อย่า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  โอ้โหไม่กล้าทำอะไรเลยเลงก่อน โอ้โหพื้นพัง บวกเปล่า จะบวกกับผมหรือเปล่าฮะ บวกไหมจ๊ะ บวกไหมบวกไหมไม่มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย ซื้อเรือเหรอ อ๋อไม่สามารถจบเฮ้ย เรือเซ็ตกูไปด้วย ไป thank you thank you หลายๆเพื่อนโอ้โหมีเพื่อนพาไปเอ้ยไปเกาะนั้นดิเพื่อนโน่นโน่นเกาะนู้น ไปเกาะนู้นดิเฮ้ยโอ้โหจะพาอ้ายโอ้โหแม่งล่วงเลยกู อะไร โทษทีอ่านอังกฤษไม่ออก อ่านไม่ออกพี่อ้ายล่วงล่วง <laughs> เฮ้ยผมอ่านอังกฤษไม่ออกไอ้เพื่อนกูอ่านอังกฤษออกกูโทษ ขอโทษอ่านอังกฤษไม่ออกไปไหนอะ ไปไหนอะ อ๋อมันพาผมไปเกาะไหนวะเนี่ยทุกคน อ้าว กูกดผิดเพื่อน โอ้โหไอเวนกูมาเกิดอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเกาะเดิมซะด้วย ดาบหาย ดาบหายคาตานะกู คาตานะกูหาย คาตานะกูหายโอเคถึงเวลาเราต้องไปนั่นแล้วฮะทุกคน นี่ครับเกาะข้างหน้าครับ ไป ลุยโอเคนี่เรามีพลังแสงเราสามารถบินได้นะทุกคน ไปนี่ครับเกาะนี้มันจะมี Gorilla King อยู่ตัวหนึ่งนะครับทุกคนแล้วให้เราฟาร์มเก็บเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่เจอแล้ว โอเคเราก็ต้องมารับ quest ก่อนนะครับ มา เอา Gorilla King เลยแล้วกัน มาตอนนี้เราแบบ perfect แล้วทุกคนไปเราต้องไปบวกกับ Gorilla King นะครับนี่อยู่นี่อยู่นี่ ไป ปุ๊บนี่ Gorilla King เห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันอยู่นี่ เดินชมโอ้โหวิ่งไม่ทัน มา นี่นี่ปุ๊บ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  นี่โอ้โหโคตรสุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้อ้อมก่อนอ้อมก่อนแล้วมันใช้ท่าว่าแล้วนี่นี่จริงด้วยไอ้ลงทะเล ไอ้ไอ้ <laughs> อย่าอะไรกูเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรเจ็บ โอ้โหแม่งกูลงจากทะเลจังวะเฮ้ย ติดตายโอ้ยเกือบเกือบเกือบ มา จบเกมสักทีครับนี่เอ้าสะพานพังโอ้โหอะไรมาเนี่ย เฮ้ย โอเค เอาบักขนาดตายแล้วกูยังโดนอะไรมาเนี่ยเราก็มาอัพ ก่อนจ้าอันนี้ครับที่อัพไปอันนี้อะไรวะ item อะไรอ่ะ อ๋อคาตานะ อ๋อที่ผมตายเมื่อกี้ไงอ๋อโอเคโอเคได้ละได้คาตานะแล้วนะครับ โอเคไป ตอนนี้เราทำ quest เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคทุกคน มาเราจะไปเกาะอื่นกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ฟาร์มได้พอสมควรอยู่ฮะ ต่อไปจะเป็นเกาะอะไรวะเนี่ย อีก400เฮ้ยเจอเรือว่ะ เฮ้ยเอาเรือดีไหมทุกคน เรือใครวะ เฮ้ย ขโมยเรือไปแล้วกันกูไป เลี้ยว มา ไป เราต้องเอาชนโอ้โหอะไรวะเนี่ยถอยก่อนเฮ้ยขับเรือไม่เป็น <laughs> มาครับทุกคนประจนภัยนะครับขับเรือ เฮ้ยมีสมบัติด้วยว่ะเอาดีไหม สมบัติวะเฮ้ยเดี๋ยวจอดเอาสมบัติก่อนทุกคนเจอสมบัติวะ สมบัติใครวะเนี่ย นี่ได้แล้วไปกัน โอเคขับเรือ ขับเอาติดอยู่บนใบเรือโหยก็ว่าอยู่ไป ประจนภัยกันนะครับประจนภัย โอ้โหดูเว็บถือหอกแสงได้ด้วยครับอันนี้เป็นเมืองอะไรวะเนี่ย ทุกคนใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับเรื่องเมืองอะไรวะเนี่ย โอเคเราก็ต้องเทียบท่าก่อนนะครับจอดเรือดีๆหน่อยเดี๋ยวไม่มีเรือไปเกาะต่อไป ปั๊บ โอเคเรามาสำรวจเมืองนะครับอันนี้เป็นเมืองอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวถือคาตานะโลเลยโชว์เลย เดี๋ยวไม่ใช่เกาะนี้มันเป็นเกาะข้างหน้าโอ้โหเวนกูลงเกาะไหนวะเนี่ย เฮ้ยเราบินไปได้ถึงไหมวะเฮ้ยอยากขับเรือ เราต้องขับเรือดีกว่านะทุกคน ไป โอเค ปั๊บ เรืออยู่ไหนวะกูเอาเรือจอดไปไหนวะเนี่ย ปั๊บนี่ไงเจอแล้วโอเค พลังผลปีศาจนะครับของคิซารุแม่งพลังแม่งโคตรโหดอะบอกเลย ไปทุกคน ได้เวลาไปกันแล้วนะครับเกาะมันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เกาะนี้เวนเอ้ยหลงเกาะสักทีหลงเกาะเฉยเลย โอเค นี่ครับเป็นเกาะข้างหน้าครับอีก200เมตรผมก็ลืมดูด้วยนะครับ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเกาะข้างหน้า โอเค ตาม5ลาวันพีชนะครับ5วันละล่าวันพีชนะครับทุกคน ตาดาดาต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 าก็เอาเรือชิปอะไรวะเนี่ยเรือกดพลังกูโอ้โหเรือหาย อะไรวะเรือหาย what <laughs> เฮ้ยทุกคนทำไมเรือหายวะ งงครับงงกูงงนะเนี่ยเรือกูหายไปไหนได้ไงวะเนี่ย โอ้โหแม่งอยู่ๆปุ๊บ เดินมาเรือหายเฉยอะไรวะ ไม่เข้าใจเลยจริงโอเคนี่น่าจะเป็น quest นะครับ มันให้โปรดเลือก quest เหรอ เอาโจรสลัดแล้วกันนะครับมันบอกว่าอะไร ฆ่าโจรสลัด8คนใช่ไหมเราจะได้รับ 3,000 แล้วก็ได้ 10,000 XP โอเค ตอนนี้รับ quest แล้วครับโจรสลัดอยู่ไสวะนี่ โจรสลัด อันนี้ใช่ไหมโจรสลัดเนี่ยใช่ปะ ใช่ปะทุกคนนี่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอฮะสู้เหรอไป นี่ วู้ฮู้ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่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 โอเคลีกเฮ้ยสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอเราอะฮะเราอะ ไป แตกนี่เล็งแล้วอุ้ยกระเด็นมานี่เลย มาเอาลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสิครับลุกขึ้นมาสิครับ นี่ลอย มันก็ถึกอยู่นะฮะ ก็ถึกอยู่นะจ๊ะ ไปไปไป ทำลายครับทำลาย ทำลายทำลาย อีกกี่ตัววะเนี่ยอีก2ตัวนะ ตายซะมึงอะ ปึ้ม นี่นี่นี่แต่ปกติมันจะเป็นดาบนะทุกคนทำไมมันเป็นหอกวะมัน เกิดอะไรขึ้นวะมันอัปเดตใหม่เหรอไม่รู้ครับอันนี้มั่วนะครับมั่ว โอเคเราก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้วครับแล้วอัพเราก่อนนะครับ3 3 3นี่โอเคขออนุญาตไปทำภารกิจนะครับทำภารกิจต่อ ไปเราก็มาทำ quest ต่อนะครับต่อไป ตอนนี้เราเวล56แล้วเราจะไปจัดการบอสแล้วนะทุกคน บอดี้อะบอดี้ใช่ไหมบอดี้ไป เราจะตามล่าบอดี้นะครับพลังตั้ง 8,000 เลยโอ้โหติดอะไรวะเนี่ย ไปครับ แต่แน่เหมือนผมเห็นมันยืนอยู่แถว บาร์กี้อะทุกคนบาร์กี้อ้าว นี่ไง อะไรบอดี้ มึงก็บาร์กี้ดีๆนี่เองมา อุ้ยซอยลูกบาศก์จะสักนี้บาร์กี้มึงถึกจังวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย บาร์กี้ มึงถึกจังอ๋อโดนดูด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตาย ไอ้เหี้ยกูฟาร์มอยู่ดีๆโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ยกูฟาร์มดีๆเพื่อน อย่ามายุ่งกับกูอ้าวเหี้ยล่วง โดด เยี่ยม อะไรจานหนาดเท่ากูเนี่ยโอ้โห เอาค้างแป้นพิมพ์ ค้าง <laughs> เหี้ยเดินถอยหลังเฉยเอ้ยกูงงเลย เอ้าเฮ้ยเราได้ค่าพลังเราจัดการบาร์กี้เมื่อกี้นะ โหอะไรวะเนี่ย งงเป็นไก่ตาแตกเลยกู มันจะมีไอ้นี่มันมากวนนะทุกคนโอ้โหอะไรวะ โดดน้ำตายแล้วกู จัดการบาร์กี้ต่อนะครับโอเค คือผมใช้เวลาหาบาร์กี้เกือบครึ่งชั่วโมงอะหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ไหนสิ่งมันซ่อนอยู่บนบันไดเว้ยทุกคน ก็หาอยู่เฮ้ยบาร์กี้อยู่ไหนวะ เอาไปไหนแล้วเฮ้ย บาร์กี้กู โอ้มันน่าจะยังไม่เกิดนะทุกคน รอก่อนครับรอบาร์กี้ ปั๊บ มาเราจะซ้อมวิชาดาบก่อนครับ วิชาดาบเดียว นี่ ตายซะ ลาก่อนจะพวกจอกสรุปปัดจะสักนี้ โอ้โหไม่ตายซะด้วย ปั๊บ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 โอเคต่อไปเราก็จะตามล่าบาร์กี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปรับ quest ก่อนนะ ปั๊บปั๊บเฮ้ยมีคน ผลอะไรวะผลควันหรือเปล่าวะทุกคน ต้องลงไปดูแล้ว ผลควันหรือเปล่าทุกคน ไหนวะ อ้าว ไม่ใช่หรอเมื่อกี้เห็นควันขาวๆอะ ตาฝาดหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าฝาดนะ ไม่ <laughs> น่าฝาดนะครับ โอเค เราก็ไปจัดการบาร์กี้กันนะครับ ลุย บาร์กี้จ๋าพี่มาแล้วจ้า สะท้อน บาร์กี้จ๋าพี่เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมันสู้กับบาร์กี้อยู่จริงด้วย ขอรัดหน่อยนะ นี่ขอสรุปปัดเดซัคนี่ ไม่ ขอโอเคผมได้ อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อน กูขอดิเพื่อนอะไรอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ย โอเคเรา ปั๊บมันน่าจะมีพลังผลควันแล้วเปล่าไอคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ มันน่าจะมีพลังผลควันนะทุกคน โอเคนี่ไงมันอยู่นี่ ใช่ สรุปปัดยาสักนี้ <laughs> มันน่าจะโจมตีไม่ได้นะทุกคน เราน่าจะทำ quest ตัวนี้เสร็จแล้วเราเหลือตรงนี้นะครับ เราจะน่าจะได้ไปเกาะต่อไปนะครับทุกคน 1 2 3 1 2 3โอเคครับ1 2 3โอเคครบนะครับ อันนี้มันขอให้เราไปอีก200กิโลเมตรเหรอ ให้ไปไหนอ่ะ เราน่าจะทำ quest นี้เสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่อยากไปเลยทุกคน ขอจัดบาร์กี้ สักแป๊บดีปะ ไม่ดีกว่า เราไปกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีแผนที่ เอาเรือกู เรือกูไปไหนอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ใช่ปะใช่เรือกูปะ เนี่ย เรือใครวะเนี่ย ปั๊บ โอเค อันนี้น่าจะเรือใครไม่รู้นะครับ มีคนเอาเรือผมไปนะ โอเคไป ตอนนี้เกาะต่อไปน่าจะมีอยู่ อุ้ย อีก200กว่าเมตรนะครับ ลอง200กว่าเมตร เราใช้คาตานะดีกว่า นี่ดูแบบมันขลังดีเหมือนคนไม่มีผลปีศาจนะครับ ไป ผจญภัยนะครับ ตามล่าหาวันพีซเกาะต่อไปนะครับ โอเค ลุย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  อันนี้น่าจะเป็นเกาะอะไรอะไม่ใช่เกาะแห่งท้องฟ้าหรอ เกาะอะไรวะเนี่ย น่าจะยังไม่ใช่เกาะแห่งท้องฟ้านะครับ โอ้ย อาราบาสตา เกาะทราย อาราบาสตา เรามาถึงอาราบาสตาแล้วครับ เกาะทรายครับ เกาะต่อไปนี่เป็นเกาะทราย yes อุ้ย เรามาสำรวจนี่นะครับ สำรวจ โอเค เราจะเป็นมนุษย์ตัวเปล่าเลยนะครับ อันนี้มันมี quest ให้เราอะไรทำอะ โจมตีอะไรวะเนี่ย อุ้ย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 เพื่อน ใจเย็นเพื่อน ผมไม่มีพลังแล้ว เอากดผิด มา วิชาดาบเดียว คาตานะ นี่ รับ quest ก่อนเพื่อน ขอรับ quest ก่อน ใจเย็น ปลดเลิก quest เหรอ อันนี้น่าจะกันนะครับ 4,000 เลย โอเค มา มึง อันนี้น่าจะเป็นมึงนี่แหละใช่ปะ เอา โอ้ย มึง กูไม่ได้เลือก quest กูจะมาสู้ไอ้เวรนี่ ไป เอื้อ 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 มึงฟันกู เอา ข้าคือพลังผู้ใช้ผลปีศาจนะจ๊ะ ตูม เวลเท่าไหร่เนี่ย 60เหรอ อะไรวะเนี่ย เวลเท่าไหร่วะ อ๋อ สลูกปัดจะสักนี้ ไรเร่ นี่ หูย combo อะ combo อะ combo combo นะจ๊ะ มา ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ชิวๆไปนะครับ ชิวๆไป ฟัน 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 หรือใช้ combo อะซอยลูกปัดจะสักนี้ไล่เร่ เอาไม่ทัน ตายไปก่อน โอเค อ๋อ ต้องจัดการ8ตัว โอเค เหมือนเกาะ เมื่อกี้ เอาไอตัวนี้อีกแล้วไอเวน เอ้ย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  ลาดไปแล้วนะจ๊ะ สรุปปัดยาซาคานี่ ไลเร่ <coughs> โอ้ยเจ็บคออันนี้มันพลังอะไร <coughs> พลังควันเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันต้องกดมันดูยังไงมันไม่ใช่พลังอะไร ไลเร่โอ้ไม่ทัน <coughs> โอเคเราเหลือแค่5ตัวนะมันไม่แย่งเราฟาร์มนะครับ สรุปปัดยาสักนี้ ตามด้วยไลเร ตูม ฟันฟัน ฟันเอาฟันมาดิดิ เรียบร้อยเหลืออีก2ตัวยาขอ ไลเร ตูม <laughs> บิวไปนู่นเลย นี่ เฮ้ยมันฟาร์มเร็วจังโอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเหลือตัวเดียว ขอตัวนี้ขอดิเพื่อน ไปไหนแล้ว ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ เอ้ยอย่าล่วงดิเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแย่งกู ฟาร์มจ้า โอเคตัวสุดท้ายได้แล้วได้3แล้วนะครับ ลุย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 เราจะมารับ quest ต่อโอเคเดี๋ยวขออัพก่อนเฮ้ย เดี๋ยว ค่าหัวเหรอเนี่ย ค่าหัวเหรอบ๊อบบี้222 xxx 357เบรี่ <laughs> อะไรวะเฮ้ย ค่าหัว237ไอ้200เท่าไหร่257เบรี โอ้โห อีเวน ขอถ่ายภาพหน่อยได้ปะ แอคหน่อยแอคหน่อยสิแอคหน่อยสิ โอ้ฝั่งนั้นก็มันกันเลยทีเดียว ทำ quest ต่อนะทุกคนทำ quest ต่อ quest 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 อันนี้คืออะไรอ่ะ500 MP เหรอน่ายังไม่ได้หรือเปล่า โอ้75โอเคจริงด้วยนะยังไม่ได้ก็เหมือนเกาะ อันที่แล้วนะ อันนี้จะเวลพอๆกับเรามั้งเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะใช่อ่ะน่าจะเวลพอๆกับเราเนี่ยแหละ สรุปปัดจะสักนี้ ไลเร่ตูม โอ้โหยะขอ อย่าแย่งกูทีโอ้โหอะไรวะเนี่ย แย่งกูฟาร์มนั่นแหละรู้ตัวพลังกูมึงฟาร์ม ยานี่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอเคฟันผจญภัยมาถึงอาราบัสตาแล้วนะจ๊ะ ซอยไร เร่โอ้โหไม่โดน โอเคเราฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอเคได้แล้ว4ตัวนะ ปั๊บ ปั๊บเราจะสู้กับมันได้ป่าวะทุกคน ซอยลูกปั่นจะสักนี่ ลาดลาดลาดไล่เล่ ไม่ทัน เฮ้ยน่าจะได้อยู่หรือเปล่า ขาด5ตัว bro <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย bro โทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีโทษทีครับโทษที โทษทีขอก่อนละกัน สรุปปัญญาสักนี่ไม่ใช่ดิโหไรเรนี่หว่าเฮ้ยเรามีสมบัติอยู่ข้างบน โอเคเก็บสมบัติได้อีก100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะครับ สรุปปัญญาสักนี่ ไลเล่ต้ม bro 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 แปลว่าอะไร bro แบบ yo bro อะไรเงี้ยหรือเปล่า โอเค เท่ากับเราอันนี้แย่งมันฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่แย่งเราฟาร์มดิเรามาถึงก่อนดิ เรามาถึงก่อนดิทุกคนมันแย่งเราฟาร์มนะ ไลเร่ โอเค ไปรับ quest กันนายจัดการเลยเราไปรับเพชรก่อน quest ดิ quest ไม่ใช่เพชรดิพ่อมึงดิ1 2 1 2 1 2ฟาร์มกันต่อเลย บาปไลเร่ สรุปปั่นจะสักนี่ มันพลังอะไรทุกคนน้ำแข็งหรือควันวะเนี่ย เหมือนควันนะครับหรือน้ำแข็งวะไม่เข้าใจไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะควันหรือเปล่า สรุปปั่นจะสักนี่นะ รัวๆไป นี่โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ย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  เอาเลื่อนรถเอาอยู่ในการต่อสู้พ่อมึงเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอยู่ในการต่อสู้อ่ะฮะ นี่มันก็จะตายเหมือนกัน กูก็จะตายมันก็จะตาย อ้าวฆ่าได้เฉย โอเคเราฆ่ามันได้นะทุกคน ตูม เฮ้ยมันตายยัง ทุกคนมันตายยังอ่ะทำไมมันอยู่ในการต่อสู้ อย่าบอกนะอย่าบอกว่ายังไม่ตาย อย่าบอกว่ายังไม่ตาย ใช่ไหม อย่าบอกว่ายังไม่ตายผมโพนหมดแล้วเนี่ยตอนนี้พวงหมดแล้ว พวงหมดแล้วตอนเนี้ย ไป ฟาร์มกันต่อครับเรามีหน้าที่ฟาร์มก็ฟาร์มเราไม่ต้องไปต่อสู้กับเขาหรอกเพราะเรา ยังกากเกินครับตอนนี้ยังไม่สามารถ สรุปปั่นจะสักนี้ต่อสู้กับเขาได้นะครับทุกคน โคตรเบาเลย ปิดฉากปิดฉากด้วยไลเรนี่โอเคตายไหมไม่ตายเฉยไลเรกูมันต้องเหลือโลดล้นหล่นเลยแค่ไหนกระตุกอีกแล้วอะ ไลเรโอเคทำไมมันกระตุกวะทุกคนอะไรวะเนี่ย ดูดิ ไป พุ่งซัดซัดซัดตูม